คุณถ้าคุณโห่กันอย่างนี้ก็เพราะพวกคุณเป็นอย่างนี้ไง ใจเย็นก่อนนะคะ พอใจเลยเชิญไปดำเนินคดี
นี่เป็นเหตุการณ์ประชุมเจ้าของร่วมของคอนโดภายในซอยวิภาวดี สิบหก หรือซอยโชคชัยร่วมมิตรนะครับอยู่แถวแถวเขตจตุจักรเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลูกบ้านหลายคนร้องเรียนมาบอกว่าการซ่อมแซมคอนโดมันล่าช้าลูกบ้านได้รับผลกระทบบางคนเนี่ยต้องไปนอนบ้านญาติบางบางคนไปเปิดห้องใหม่ก็เสียเงินบางคนบอกก็ต้องยอมรับภาระไปมันไม่มีทางเลือกคือจริงๆแล้วเนี่ยอาคารนี้คุณผู้ชมครับเป็นอาคารที่ได้รับความเสียหายระดับสีเหลืองลูกบ้านก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นสีเหลืองแบบนี้แล้วทำไมมันซ่อมมีปัญหาตลอดเลยอ่ะคุณผู้ชมดูตามภาพเลย คอนโดเนี้ยสูงหลายชั้นมากนะครับคุณผู้ชมครับลูกบ้านเนี่ยร้องผ่านสื่อเลยบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีประมาณเก้าร้อยห้องได้รับความเดือดร้อนนะลิฟต์สี่ตัวใช้การไม่ได้เลยทุกคนทำยังไงต้องเดินขึ้นบันไดตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับโอ้สงสารคนแก่ส่วนน้ำไฟเป็นยังไงกระทบห้าร้อยห้องไม่มีน้ำไฟก็ใช้ไม่ได้ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ